โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนน Sofa นะครับ วันนี้ก็เป็นเวลา หกโมงสี่สิบห้าซึ่งผมก็ยังไม่ได้นอนนะครับตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ก็นั่งเล่นแต่ จี เอ มอร์แกนนะครับ มอร์แกนอีกแล้วเหรอ อาอาการร้อนๆนะฮะ <coughs> เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว ผมจะมา สอนเกี่ยวเบ็ด เอ้ย ตกปลานะครับ <laughs> มาถึงก็เอาเลย ผมจะมาสอนตกปลานะครับ ซึ่งเป็นระบบใหม่ที่ อ่า แอดเขาเพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับผม สำหรับสายสายฟาร์มจริงๆก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับผม ซึ่งผมก็ไปทำบ่อยอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวผมขอไปเบิกรถแก๊งนะ ขี้เกียจเบิกรถตัวเองอะ ขี้เกียจซ่อมไม่ใช่ขี้เกียจซ่อมไม่ใช่อะไรหรอก ขี้เกียจซ่อมนะครับเนี่ยไปทางรางรถไฟเลยนะอ่ะหรือสำหรับคนที่อยู่ไกลนะครับทับ จี พี เอส นะ เกาะต่างๆนะครับ มาแหละอันที่สองนะ อันนี้นะ ไม่แต่ก่อนจะเราก่อนที่เราจะไปเกาะเนี่ยเรากดแมปนะครับเนี่ย มา เอาเฮ้ย เห็นตรงทะเลไหมครับ เนี่ยเห็นตรงทะเลไหม มันจะอยู่ประมาณตรงเนี้ย ท่าเรือนะเดี๋ยวเราต้องไปท่าเรือกันก่อนนะ เออผมขอไปน้ำนะ ถ้าในคลิปจอใหญ่ก็ ขอโทษด้วยนะครับพอดีว่าผมปรับจอใหญ่ขึ้นมา มันจะหาอะไรง่ายๆหน่อยพอจอเล็กแล้วมันมองยากนะครับ สายตาไม่ค่อยดี เล่นทั้งวันทั้งคืน ผมอาจจะเบลอๆนะครับ เดี๋ยวเกือบจะเจ็ดโมงแล้วยังไม่ได้นอนนะ คนเล่นกี่คนนะเจ็ดคนนะครับ หรือว่าแอดเพิ่งรีเซิร์ฟไปก็ไม่รู้นะ นี่ ออกซ้ายไปเลยครับเห็นไหม เห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรไหมครับ เอ๊ะจอดรถไว้ตรงนี้นะครับ โอเค ช่างแม่งอะ นี่ชาวมงแล้วเรามาซื้อของตรงนี้ได้เลยนะครับเราไม่ต้องไปเกาะเราไม่ต้องไปซื้อเกาะสองนะครับถ้าเราซื้อตรงนี้เสร็จเราไปเกาะสามได้เลยนะครับไม่เราไม่จะไม่ต้องเสียเวลา เราก็จะซื้อคันเบ็ดหนึ่งอันนะครับซึ่งผมได้ลองไปทำมาแล้วนะ ผมมีแล้วนะครับคันเบ็ด นี่ อันนี้ปลา เดี๋ยวผมพาไปเกาะนู้นด้วยก็ได้ แต่เดี๋ยวผมจะซื้อของให้เสร็จสับเลยนะไส้เดือนตัวละยี่สิบนะครับมันตันมันเก็บได้สิบตัวนะครับเหยื่อเก็บได้อย่างละสิบหมดเลยซึ่งผมแนะนำให้ซื้ออย่างละสิบหมดเลย เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปกลับมานะครับผม ไปพอพอมันหมดเลยไหมเราก็ต้องกลับมาอีกเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับอันนี้อัปเกรดกระเป๋าเหยื่อยังไม่มานะครับอัปเกรดกระเป๋าเก็บปลา ก็อยากอัพเหมือนกันละครับ เออ เดี๋ยวผมจะรอเติมดีกว่า ซึ่งเรือสองคันนี้ก็คือเรือเติมนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาเติมคันนี้อยู่ ราคาเท่าไหร่ ราคาแปดร้อยบาท ผมต้องเติมสี่ร้อยบาทนะครับผม เรามาตรงนี้เลย นี่เรือฟรีครับ เช่าเรือประมงอ่ะ เออ กดเลย โอ้สีไหนดีวะ อ๋อเฮ้ย ไม่มีสีสวยๆเลยเหรอ โอ้โห สีชมพูมา ไข่เลือก ไป เราไปเกาะสองกันเลยนะ ที่ผม จี พี เอส ไว้เมื่อกี้นะ นู่น เฮ้ย ทำไมตัวเกมเดิมมันสวยจังวะ ไม่สวยแท้วะ เอ้า ผมจะเวลยี่สิบห้าแล้วเหรอวะ ไม่ได้ดูเลย <coughs> ตรงนี้ก็ร้อนๆหน่อยครับ ตื่น ยังไม่ตื่น เห็นว่าไม่มีอะไรทำ ผมแม่งเหงาแล้วก็ เออ นึกได้ทำคลิปดีกว่า ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้นอนนะครับ เปิดเรียนมาไม่รู้หลับคาโต๊ะเรียนหรือเปล่า ใครที่อยากสนับสนุนแก๊งก็ยัดได้นะครับ สิบ wallet เท่านั้นนะครับผม เพราะว่าผมได้ปิดรับคนฟรีไปแล้วนะครับ เผื่อใครจะเข้า ใครจะเข้าก็ยัด สิบ wallet นะครับผม ติดต่อมาได้ทางเพจเลยนะครับผม หรือว่าติดต่อทาง Discord ได้นะครับ หรือว่าจะทักแชทเฟซส่วนตัวมาก็ได้ครับโคตรไกลอะผมบอกตรง ที่ผมบอกว่าแบบซื้อเหยื่อไปทีเดียวจบเลยอะ แล้วก็เวลาตกหมดค่อยกลับมาซื้อใหม่ บอกตรงโคตรไกล เดี๋ยวไปเกาะนี้เสร็จก็ต้องไปเกาะที่ตกปลาอีก แล้วก็ไกลอีก อันนี้ไกลจริงสาระ ไม่ได้พูดเล่น สาระ อันนี้สาระ บอกคำเดียวนี่เห็นไหม เห็นแล้วใช่ไหมเห็นแล้วใช่ไหม ขอจอดตรงนี้นะ ซึ่งผมยังไม่จอดตรงนั้นนะ ผมจะจอดช่องนี้เลย นี่ ผมต้องสุดอยู่แล้ว เฮ้ย เหี้ย มันเป็น มันเป็นอาชีพหายแล้วไอ้เชี่ย มันเป็นดินนี่หว่า โอเค ตรงนี้ยังได้อยู่ เอาเฮ้ย เรืออย่าไปไหนนะ เอาเฮ้ย ชิบหายละ เอาเฮ้ย อ๋อนี่ มันวิ่งไม่ได้ครับทุกคน อ๋อ อันนี้คือ พ่อค้าปลา อันต้องแม่ค้าดิ พ่อค้าอะไรนี้อ่ะ อันนี้ก็คือปลาที่เราขายได้ว่าเขาจะยึดราคาตรงนี้เป็นหลักไว้ก่อนนะครับ จะไม่มีรีนะครับ เพราะระบบเพิ่งทำมานะครับ นี่นะครับ ราคาแต่ละอย่างประมาณนี้ ก็คุ้มอยู่นะสำหรับผมนะครับ อันนี้ก็คือคันเบ็ดห้าพันเหมือนเมื่อกี้เลยครับผม เหมือนเมื่อกี้หมดเลยตรงนี้นะ แค่นี้แหละครับ แล้วก็เราก็ จี พี เอส เกาะต่าง แล้วก็อันที่สามชื่อเกาะอะไรไม่รู้นะครับ เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าไกลอยู่อะ แล้วผมจะตกแล้วก็ลองมาขาย ลองขาย ขายมันให้เลยนะ มันมีคนรับซื้ออยู่ตรงนั้นนะ แต่มันไม่มีไอ้นี่นะ ที่ผมเล่นอะ ตอน ตอนที่ผมเล่นนะครับ มัน มันยังไม่มีนะ ไอคน คน คนขายเหยื่อไม่รู้เขาเอามาไว้หรือเปล่านะ ฮะ ไม่น่า ผม ผมว่าไม่ ไม่ ไม่น่าจะเอามาไว้อะครับ เฮ้ย กูเป็นไรไปไหม แม่งแล้วหลอนแล้วเนี่ย เปิดเพลงเหรอ เฮ้ย แม่ จะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย เฮ้ย ยังไม่ถึง เราโคตรไกลอะ ผมบอกเลย สองกิโลนะ ใช่ป่าวะ ไม่รู้ใช่ไม่ใช่อ่ะ โอ้ ไม่มันเลย เพลงอะไรมันมันมั่งครับเนี่ย ไหนวะยังไม่ถึงอีก ก็อย่าลืมนะครับ คอมผมกากครับ ถ้าคลิปแหลกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมตัดคลิปครั้งหนึ่งก็คือวันหนึ่งเลยนะครับ กว่าจะได้เล่นน่ะ คอมแรงก็เงี้ยแหละ ไม่มีใครทำอย่างผมได้ครับ คลิปเดียววันหนึ่ง เฮ้ย เพลงนี้ก็น่าสนใจอยู่นะ เฮ้ย เพลงเหี้ยอะไรเนี่ย เอานี่ดีกว่า เรือโคตรเฟี้ยวไอ้เหี้ย ใครเอาเรือมาวะเนี่ย ใครมาเรือมากันเนี่ย นี่บอกเลยเพลงนี้คนมานี่เห็นก่อนแล้วใช่ปะนี่แหละ ดูที่ let's go เอ๊ะ อยากกับวัยรุ่นพูวิลล่าเนี่ยเงี้ยมาดิเงี้ยมาดิ รู้ งั้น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 เจ็ดแม่ นี่นะมีแต่คนขายนี่เราตกปลาบนเรือนะครับผม เมื่อกี้เราซื้อเบ็ดมาไหม ไปที่กระเป๋า กระเป๋าตกปลาคันเบ็ด ใช้กด spacebar หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เลือกไส้เดือน รอนี่รอรอหลอดตรงนี้มันเต็มนะครับหลอดสีม่วงๆอ่ะเหมือนอาชีพทั่วไปเลย ย่อมาดิเอามาดิ เงี้ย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  กลัวลิขสิทธิ์เต็มคลิปนี้ โหลิขสิทธิ์ต่อตึมนี่ตกเสร็จเลยไหมเราจะบอกอยู่สเปกกด spacebar อีกครั้งนะครับเพื่อดึงปลากลับมา เปี้ยง โตคุณได้ตกปลา มาลินปลามาปลาลินหรืออ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เกาะปลาเกาะธรรมชาตินี่ได้มาแล้ว หนึ่งทับสิบตัวตกได้สิบครั้งนะครับ ส่วนใครที่อยากตกได้เยอะก็ไปซื้อกระเป๋าอัปเกรดนะครับ ตก ตกไปเรื่อยๆนะ ผมจะดูว่าสามสิบอันของผมจะได้ขายได้เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาลบบวกลบมาลบกันว่า คุ้มไหม กับที่เรา ซื้อเบ็ดซื้อเหยื่อไปแล้วมาตกได้รอบหนึ่งอ่ะ นั่นไหม ตกไปเลยนะคลิปนี้ผมจะไม่ตัดนะครับผม ผมจะไม่ตัดนะคลิปนี้บอกก่อน อ่า ไปไป let's go ยาวๆไปนะครับผม จะเต็มอีกแล้ว ไวนะผมว่าไวนะใครว่าไวไหมผมว่าไวนะ เฮ้ยได้ทำไมได้แต่อันเดิมๆวะเฮ้ย ทำไมได้แต่ปลาเดิมๆวะ จะเต็มอีกแล้วเพิ่งกดไปตะเกียง กดดึงกลับมา เอออันนี้ผมยังไม่ fail เลยนะนั่นตกมาเนี่ย ถ้า fail ในที่นี้ผมผมก็คือตกปลาไม่สำเร็จนะ อย่าไปเข้าใจผิดนะครับ เขาเล่นหกคนเองวะ จะจะเจ็ดโมงแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวผมว่าจะไปนอนแล้วนะทำคลิปนี้เสร็จแล้วคลิปนี้ก็น่าจะได้ลงประมาณ ไม่เย็นก็ดึกอะครับ อืม เอาได้ปลาแล้วปิรันย่าสองตัวติดแล้ว คลิปนี้มันโดนลิขสิทธิ์แน่ ยังไงก็ช่างแม่งเถอะ เปิด TikTok แล้วด้วย โดนก็โดนเนี่ย เอ้าไอ้เหี้ย fail เลย fail เลย คือสิ่งของ สำหรับใครที่แบบ ไม่มีตกปลาแล้วไม่มีอะไรทำนะ ไปเปิด TikTok ดูนะดูสาวนะเฮ้ย มันสุดโพดแล้ว มันจะสุดไปไหนนะ เฮ้ยโอ้ fail fail สองรอบติดอ่ะโอ้เสียเวลาพูด เอ้ยเจ็ดโมงแล้วเหรอ เอ้ยได้ได้ปลาอีกแล้ว เอ้ยใครสวัสดีอะสวัสดีตอบผมหน่อยครับ สวัสดีครับ ผม นี่ได้ตอบเขาหน่อยนะ ใครจะก่อคลิปไปตอนที่ตอนที่เสร็จก็ได้นะเพราะว่าผมจะไม่ตัดนะคลิปนี้ ผมจะตกให้เห็นเลยว่าแบบ มัน แต่ละนี่ไส้เดือนหมดแล้วนะนี่เหยื่อหมดแล้วนะครับ มากดปลากระพงกัน หรือว่า ไปดูเช็คกระเป๋าด้วยนะ ปลาธรรมชาติ เอ้ยคนในแก๊งเหรอ โอ้ ต้อง โด มานะ หรือจะฟาร์ม ช่วยแก่ง ถึง จะได้นะครับผม โอ้มาขอหยุดกันแบบนี้ได้ไงครับ เอาเข้าฟรีมานะ มัน ช่วยแกล้งหน่อยสิ กูไม่ได้หิวเงินนะ แล้วใครอยากเข้าก็สิบวอนะ เออ แล้วตอนกูเปิดสอบไม่มีใครมาสอบ พอกูปิด พอกูปิดสอบ ปิดรับคนฟรี มีคนจะเข้า งงกับใจ ไปปลากระพงต่อ ปลากระพงปลากระพงปลากระพงโลซา กระพงปลากระพงปลากระพงโลซา ปลากระพงโลซาปลากระพงปลากระพงปลากระพงโลซา อ่ะ อะไรของเขาวะน่ะ ก๋วยเตี๋ยวไม่ได้เหรอ เฮ้ย ไอ้นี่อ่าจะเส้นไหนสัตว์ ไอ้นี่ ตามบทตามบท ไอ้นี่มันจะเส้นนะ ปลากระพงต่อตกจนยาวๆเลย คลิปก็จะเงียบนะไม่ได้เปิดเพลงไว้นะ นั่งดู TikTok มาตกปลาชิวๆ แต่ถ้าตกตกปลาหมึกผมว่า น่าจะได้ปลาดีเยอะนะ ผมว่าปลดตกตกกับปลาหมึกอะนะ อ๋อเหยื่อหมดแล้วมาปลาหมึกหน่อยเปิดเปี้ยง ดูนะดูนะจะได้อะไรกันครับผมลุ้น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  ลุ้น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  เป้งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮะ ปลา ปลาบาลาคูลาคูดา เฮ้ยปลาเหี้ยวะ เฮ้ยขออภัยในคำหยาบเลยนะครับ ไหนวะ ขอปลาบาลาคูด้า ปิ้งอ้าว มันไม่ได้เหมือนเดิมวะ เป้ง อ้าวเฮ้ย บักวะนี่แม่งสามตัวติดแล้วเนี่ย ตัวเดียวกูก็อิ่มแล้ว เฮ้ยเรือมันจะบังทำไมอ่ะ เอ้าเฮ้ยบักมาเลยสี่ตัวติดเลยไอ้เหี้ยไม่ไม่คุ้มเลยโอ้ เป้งเอาเฮ้ยเหี้ยว่าบักอะ เออฝากฝากถึงแอดด้วยนะฝากถึงแอดด้วยนะ แต่ทำไมผมได้สี่ตัวติดเลยอะมันเป็นไรอะครับมันล็อกผมไว้หรือเปล่าเนี่ยฮะ โดนล็อกไว้หรือเปล่าอะ แบบมันรวยเกินนะจนแบบเขาล็อกไว้แม่งไม่ให้ปลาดีๆเลย เฮ้ยวัยรุ่นวินเทจป่ะ เป้ง เอาห้าตัวติดแล้วนี่ แม่ง ห้าตัวติดแล้วนะไอ้ซ่า เป้ง เอาหกตัวแล้วนะกูตกมาเนี่ยกูไม่ได้เหี้ยเลยเนี่ยอีกสี่ตัวเนี่ย กูจะเหลืออะไรเนี่ย เป้ง เอาตัวที่เจ็ด ไอ้เหี้ย โอ้ กูจะเต็มสิบอยู่แล้วไอ้สลัดเอ้ย ไม่มีปลาตัวอื่นให้กูตกบ้างอ่ะ เป้ง เออดีนะอยู่เวน เฟลเลย เป้ง เนี่ยยอดเยี่ยมกระเทียมดอง อีเหี้ย ตกปลาจนหัวร้อนละไอเวน เอ้ายืนหันหลังให้ใครไอ้หนู พี่เข้าหลังให้เหรอเฮ้ยไม่ใช่นะ เมื่อกี้ได้เท่าไหร่สี่สิบแปดสิบ ไปมา ไอ้ตัวละกี่บาทวะเนี่ยห้าสิบ ได้สองร้อย เอาเฮ้ยเอาเจ๊กดเอ็มนี่มา ร้อยหกสิบได้ร้อยยี่ เอาเดี๋ยวเอาทำไมเอาอีเหี้ยได้ร้อยหนึ่งเฉยเลย เดี๋ยวราคาผิดวะนี่ ตัวละหกสิบทำไมไม่ไม่ใช่ร้อยยี่วะ เออ ร้อยหนึ่งร้อยห้าร้อย เอาไอ้เหี้ยสามร้อย อะไรนี่ราคา ไอ้เหี้ยกูขายไปห้าตัวได้สามร้อย ดูดิไอ้เหี้ยเนี่ยจะได้กี่บาทอะ แปดร้อยเออ ราคาหลอกนั่นไงวะน่ะ นี่ห้าร้อยสามตัวก็พันห้า ไม่คุ้มเลยสัตว์เลย โอเคครับผมก็ฝากงานในนี้ไว้ด้วยนะครับ งานตกปลานะครับผมเผื่อใครที่แบบว่างๆอยากมาทำก็มาได้นะครับแต่ว่ามันจะไกลหน่อยเวลาเดินทางก็อาจจะนานหน่อยนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Non Sofa ด้วยนะครับอยากที่อยากให้สอนทำคลิปอะไรต่างๆนานาก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะสอนให้ทุกงานเลยนั้นถ้าขอกันมานะถ้าไม่ขอกูไม่ทำอ่ะเฮ้เป็นไงล่ะสุดจัดเจอกันตัดจบเป็นละครไทยเปี้ยง